5 แข้งดังที่เคยเล่นให้ทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด 1. โรนัลโด ดาวยิงโล้นทองคำ บนวัย 20 ปี เขายิง 34 ประตูให้กับบาร์เซโลนาและอยู่ในทีมเรอัลมาดริดชุดกาลาติกอส 2. ซามูเอล เอโต เติบโตจากอะคาเดมี่เรอัลมาดริดแต่ไม่สามารถขึ้นชุดใหญ่ เริ่มสร้างชื่อกับมายอร์กา และก้าวขึ้นมาเป็นยอดดาวยิงของบาร์เซโลนา 3. หลุยส์ เอนริเก อดีตนักเตะเรอัลมาดริดปฏิเสธการต่อสัญญา และตัดสินใจย้ายร่วมทีมบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัว คว้าแชมป์กับทีมต่างดาว ในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีม 4. ฮาเวียร์ ซาวิโอลา ยิง 21 ประตูในปีแรกกับบาร์เซโลนา ก่อนผลงานจะดรอปลง จนถูกปล่อยตัวไปโมนาโก มีโอกาสได้กลับมาเล่นกับเรอัลมาดริดแต่ยิงได้เพียง 5 ประตู 5. หลุยส์ ฟิโก อดีตกัปตันทีมบาร์เซโลนาที่ทำเรื่องช็อกโลก ด้วยการย้ายร่วมทีมเรอัลมาดริดในทีมชุดกาลาติกอส จนเกิดเป็นความโกรธแค้นที่ไม่มีวันลบเลือน